สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลง บ่าย3 4 โมงแลง สบายดี FC ทุกท่าน ซักเสื้อผ้าให้ลูกน้อย มากินข้าวนำกันพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ตอนนี้ก็ ปลา15:28สิลงคลิปเหลือจากโมงเด้ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ เอามาจากตู้เย็น ตู้เย็นจะกินได้บ่แหละ ตำบักหุ่งปะทะแกงหน่อไม้อ้าวเจ้า งัดทั้งงัด กินคนเดียวอ่ะนี่ งัดทั้งงัดคนเดียว แซ่บปะนี่ เออแซ่บปะจิม ไม้อยู่หัน
มาอยู่เพื่อนเราไปอยู่ไทย น่าจะห้องเสียงดัง
มาเลยพี่น้อง
ยังแกงใหม่เท่าไหร่เนี่ย
เอา
สวัสดีพี่น้อง
ตัวแบ่งกันมาแกงอ่ะเด้
โอ้ ข่อยกินเบิดแล้ว ข่อยยัง เนี่ยจะมาเห็นสิ อย่าบอกแล้วว่าใช้ตู้เย็นไว้นะ ใช่ ไม่ยาก
กินข้าวด้วยเนี่ย
มาเนี่ย ตำห้อง
หากินข้าวเพลนเด้อ
เพลนทำคำนั่นไง
ข้าวเพลนตอนแรง
เพลน
กินด้วยนะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง เออ
มาเนี่ย
เอายังแก้ม
นี่
บ่มี
ที่สวยนะ
แกงหน่อไม้นะ
แม่นั่นแหละกินโลด
จับ
จำแซ่บเจ้าเห็ดนะ
จ้ะ ท่านกินข้าวเพลน
คนมากินน้ำเจ้าเธอหนึ่งนะโอ้ยแซ่บดีเลย
มันไม่เนี่ย
กินโลดเอาที่มือซะก่อน มาแข้งเป็นหมากแน่นะ
ว้าถ้าเอารถเนี่ย
มันยังหน่อยบ่
บ่
พอดีบ่ ฉันให้เด้อ
จะเอาไปสุกไปเนี่ยไปรถ หาเอารถ หาก็ขึ้นมาได้ข้าวหมู ลูกเขา เขาโจร เขาโจร คือมาเผ็ดใส่บัด
เผ็ด
มันเผ็ดนะอะไรหมักพริกอันเนี้ย
ตะกี้นะซิมมันคือเขาเป็นเพชรอะไร
เนาะ
มันก็มาเลยเพชร
เผ็ดนะหมักพริกคอง
แกงปลาเมื่อเว้นนี่เนาะ ปลาคอ
ว่า
ปลาคออัน ข่อยเอ็นเด้ มาส่ง
มันมา
มันว่าให้เราแกงนะครับมันปิ้งไก่ใหญ่แล้วเอามาแต่ รับซาน สองโต๊ะ
พากันมาเหาะนี่
มันมาหัดตะบ้าน มันหัดตะบ้านแล้ว มันแวะกินข้าวที่ห้องต้องแว้งแล้ว แล้วก็พอดีมาเพื่อนเราเนี่ย มันจะคืน
อืม เราอยู่นะดู
แล้วก็ลงมาเมื่อเช้า
ตำหุ่งจะมากรอบพี่น้อง
ตัวก็แซ่บมันกรอบมาสั่ง ตำมะฮุ่งไม่ได้ตำหมักในแล้วพอทิ้งมาไปนะหมักน้อยๆหนึ่งเกี้ยง
คอยนั่น ต่อยหม้อคำเอาไปเห็ดลงยังก็
น้องคัน ไม่ได้
บุญจำพดวัน มันชีวิไล
เออ
คนละตอนมาประมาณ10 หมาผมยัก
มันพูดวันนี่บ้าง
ก็หมาขึ้นหมาแล้ว หมอกลับไป ก็ไม่ได้ใหญ่หรอกใหญ่เรียนทำอยู่
อืม เป็นอย่างก่อน ฮะ นอน เอามาขาย เอามาขายบ้างอีหยัง พี่
เลือด
มันมาขายไง
มันเครื่องยังอ่อนแห้ง
จะอ่อนยังมึงในนี่
โอ้ เราไปดูสุบ่
แต่เรื่องหน้ามาจากเราไปหากินแล้วมาจาก
เอาคนนี้
เอารถ
เออไม่เนี่ยยังไม่ทันมาป่ะ
ยัง
ยังพอจะเกี่ยว
มืออื่นบ่ยัง ผิดได้แล้วอื่น อ่า
เดินไปยังบ่ เดินไปเด้อ
หวานหวานคือ
นายมันเข้าไปบ้านไม่ใช่หรอกเนาะ บอก
ไปลกเอาว่า
ไม่ใช่
ข้างตู้ ที่มาที่
มันแก่หรือเปล่ามันที่ออกลูกหรือว่ามันจะออกหมากหรือเปล่า โอ้ มาปลูกลูกจะตายแบบนั้น ยันแต่มันตายที่
มันคือปลูกต้นน้อยแล้วบ่
เครือตัวไอเจ็ดเอามาให้มันหมากข้าวหรือหมากแบบนี้วะ เจ้าหมากข้าวอะไรเยอะ
เขาอยากมาข้าวเนาะ
เนาะ หมากข้าวมันบ่อยากแคบสมัครได้แบบนี้นะ
แล้วเขา เจียวแต่ปะ
ว่ามันเบิ่งโทรศัพท์มัน
พ่อใหญ่มองบ่ลงเลี้ยงงัวบ่หมด
ไม่รู้ เมื่อวานนี่ก็เพิ่นปล่อยงัวเพิ่นได้ว่า ว่านี่ปล่อยงัวแล้วหางัวบ่เห็นแล้วมันไปเข้าชวนเจ้ามันไปเข้าในประตูเพิ่นแล้วเห็นมันกินนั่นเด้ทางข้างประตูนั่น
พ่อจังแลนลงลง
เออ ปล่อยเพิ่นไปเบิ่ง หามันเลี้ยไปแล้วมันเข้าในประตูหั่น แล้วพอดีมันกินอยู่ในประตูนางงอมๆมันกินหญ้า ไอ้จังหวะเอาไปพุ่นเลยเนี่ย
อืม งัวไผล่ะเวอร์มานอนอยู่ห้องกูคืน
แล้วใช่ ก็บ่ฮู้ เฮาก็คืนเนาะ
สองแม่ลูก
เขาเจ้าบ่หาบ่เนาะงัวไปเนาะ มาซุมื้อซุมื้อได้เห็นซุมื้อได้ มันก็มานอนอยู่ตารางเฮือนเขาที่ได้
อืม
ตารางเฮือน
พุ่นมันพื้นน้ำอื่น
ไม่ใช่แปะ
อืม
ไม่ใช่ไปดอกค่ะ ในดอนก็ยันมันไปไปจัก เรือไป ไปมาจะเป็นหิวนอนตัว เอาตื่นมาแล้วก็ห่อกระตุกค่ะ
อืม เออ คุณน้าน้องพื้นน้องมืออื่น
แต่คุณสามีเขายันไปอยู่
ไปเบิ่งหมักเสียก่อน
ไปเอาขี้งอนแต่มันมาเงา
มีหมักเสียละ
ไม่เสีย ถ้าลูกเขานอนอยู่เฮือนไปดีกว่าต้องหมดเสียเงิน
ไปบ่สี่คนเอา
ไปนะ
ขอไอ้มินเตี้ยเจ้า
ไปเรียกเขาเว้นนะ
ขี่ซาเล้ง
ไปเรียกคืนนะ
ขึ้นฮะ
ในเทียนห้อง
ซาเล้งบ่มีตาเนาะพอดีรถเขาเหยียบหัวทางกับห้อม ขี่รถจักรอาสี่
อ้าวจ้ะ
เอาดาจะไปเมื่อนี่
ไป ห้องแล้วมันจะทำห้อง
เอาบ่เรือมา ลงน้องอยู่ในไลน์นะ
อืม แล้วสุดจำหันเหรอ
อืม มาไปบ้านเพิ่งจะหลดหัวแล้วเอาได้ไปหลดหัว
เอ้าแม่นบ่ ตาย นั่นน่ะติ รถหัวจะใช่นะ
จากลืมถาม
มาหรือบ่
ยัง
อืม
ซ้ำก็สิอึกกระทึกอยู่ผู้เดียวอยู่กับหมู่ นอนมันก็รับ
อืม
นอนหัวตุ อันแม่ก็มานอนเบียดพุทธจะหมู่มูนมอนนำกันอีก
ไม่มัดเด้อ เมื่อวานอีจัดแต่มันมาลิดนะใส่มัด ใส่เสื้อมัน
มันมีอยู่แล้วเขาเดินไปไกล
แต่มันเล่นในรถไทยคนนั้นมาไอ้โน่นมันเล่นในรถไทยแล้วนะ
ได้เลยพี่น้อง
น่าไอ้โน่นมันนอนรถไทยอ่ะ
อืม
สบายดี
แซ่บอะไร